แต่เล่นเร็วครับ บี จี เอาครับขึ้นมันต่อ สันติภาพลองกดดูลูกนี้เอาปัดข้ามคานโอ้โห ยิงแม่นจริงๆครับ โอ้ได้ลุ้นเลยครับสันติภาพ
โอ้โหสามสิบห้าหลาอย่างน้อยนะครับระยะแบบนี้โอ้เท้าหนักแล้วก็มาดีจริงๆนะครับ โอ้ลูกยิงไกลมาแต่ละลูกนี่อันตรายทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้โหยิงบอลสายดีเหลือเกินครับ
ครับ ผมสันติภาพจันทร์หง่อม เยาวชนยูยี่สิบสามปีครับ ผมก็ เริ่มเรียนอินเตอร์ไทยแลนด์ตั้งแต่อายุเก้าขวบครับ อาจารย์สมบัติเขาก็ เน้นสิ่งที่บกพร่องในตัวผมครับ อย่างเช่น เมื่อก่อนผมเตะเท้าซ้ายไม่เป็นครับ
ดิ่งเข้าเสาไกลไปเลยนะครับ
อดุลแล้วแล้วเปิดเปิดไปติดอดุลได้เปิดใหม่เปิด มาเที่ยวนี้มาถึงแล้วครับโอ้โหสุภชัยหนึ่งหนึ่งตีเสมอได้โอ้โหเอาครับนำของทีมสู่เกม จะได้ได้ที่ลูกเดียวนะครับจังหวะทำลุยขึ้นไปทางฝั่งขวาครับ
เปิดก่อนนะครับ เปิดติดบล็อกมาเนี่ยหาเจอพอดีครับศศลักษณ์แล้วมันพอดิบพอดีไปหมดนะครับ ตัวแรกเข้าไม่ถึงตัวที่สองก็ประกบกันห่างเรียบร้อยเลยนะครับ จากบอลฉลับจังหวะแรกเนี่ยครับทำให้การเข้าประกบของผู้เล่นประจวบเนี่ยมันห่างไปนะครับ
คือมองตามบอลกันหมดแล้วครับ สุภชัยได้ยินโล่งๆอย่างนี้ก็ได้ตั้งเรดาร์เลยครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ม ศุภชัย ใจเด็ดนะครับ ตอนนี้ก็เล่นบอลอยู่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด มีอาจารย์วันลบสนามทองที่ แนะนำพี่ไปให้ไปเล่นอยู่ที่อินเตอร์ไทยแลนด์แล้วก็ได้มารู้จักอาจารย์สมบัติลีกำเนิดไทยนะครับ ก็ อยากจะขอบคุณอาจารย์สมบัติลีกำเนิดไทยที่ปลูกฝังผมให้ให้ให้มาให้ให้ได้ดีถึงทุกวันนี้ แล้วก็อยากจะ ขอบคุณอาจารย์สมบัติที่แก้ไขข้อบกพร่อง
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out.
I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
ครับผมก็ผมกับโชแปงก็มาฝึกที่นี่ตั้งแต่อายุประมาณ สิบสาม ปีครับตอนนั้นพ่อแม่ผมพามาแล้วก็อยากให้ได้กลับไปเล่นเป็นตัวจริงของโรงเรียนหรือว่าได้ที่อินเตอร์ไทยแลนด์ฝึกซ้อมพัฒนาไปเรื่อยๆมันก็ได้พัฒนาแบบเกินกว่าที่เป้าหมายที่ตอนแรกตั้งเอาไว้ตอนแรกแค่ว่าจะกลับไป เป็นตัวจริงของโรงเรียนเฉยแต่พอกลับไปแล้วแบบมันได้มากกว่านั้นมันคือหลังจากนั้นก็คือได้มาติดทีมชาติ หลายๆชุดสโมสรแล้วมาติดทีมสโมสรได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพก็ต้องขอขอบคุณทางอินเตอร์ไทยแลนด์กับอาจารย์สมบัติด้วยครับก็เชิญชวนน้องๆนะที่แบบ ใฝ่ฝันหรือว่ามีความฝันเป็นนักฟุตบอลอาชีพหรืออยากติดทีมชาติก็มาซ้อมที่นี่ได้มันมาซ้อมทุกวันมันได้ผลแน่นอนมันเห็นผลแน่นอนก็พัฒนาได้แน่นอนครับ
พี่ๆเขาบอกว่าเรามีเทคนิคใหม่ด้วยใช่ไหม
มีครับ
ทำอะไรลูก
เดาะบอลแล้วกลับตัวแล้วเตะให้ชนคานครับ
เฮ้ย
นี่ เดาะบอลกลับตัวเตะชนคาน
ผมผมบอกได้เลยนะมันเป็นเทคนิคไม่ใช่ธรรมดามันเป็นเทคนิคชั้นสูง
จนเกิดยอดวิวในแฟนเพจ Workpoint Entertainment กว่า ห้า ล้านวิวชั่วข้ามคืน ประทับใจไปถึงเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์แข้งทองทีมชาติไทยที่แชร์คลิปนี้ใน Facebook ส่วนตัวค่ะ นี่สองอยู่ที่สนามฟุตบอลอินเตอร์ค่ะ มาดูน้องพีอัจฉริยะที่ต้องบอกว่าดังชั่วข้ามคืนจริง ๆ นะคะ กับฝีเท้าที่เขาสามารถเตะชนคานได้ถึง สาม ครั้ง ในรายการซุปเปอร์จิ๋วซุปเปอร์เทนนั่นเอง วันนี้เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยค่ะ บรรยากาศการฝึกซ้อมของเขาอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีครับน้องพี
สวัสดีครับ
นี่เป็นยังไงบ้างนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เตะบอลอยู่ครับ
โอ้ยเตะบอลอยู่เหรอ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราออกทีวีไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆหลายคนว่าไงมั่ง
เก่งครับ
แค่นั้นเองเหรอ?